ตอนนี้เรามาที่วัดละหารไร่กัน ตรงหลวงปู่ทิม <laughs> เห็นเมฆเนี่ยครับ เป็นหน้าตาของคนเลยนะครับ เนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับโอ้ยดีใจดีใจเนี่ย ชัดเจนนะครับศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆครับ เนี่ยผมเจอประจักษ์กับตัวเองเลยมากับแม่ เป็นตัวแทนกับให้ตุ๊กที่สารคามด้วยครอบครัวเรา โอ้ย มาครั้งแรกศรัทธาแบบสุดขั้วเลยผมเจอเข้าไปแบบนี้ ถ้าทางใต้ก็มีพ่อ ท่านเอื้อม วัดปางเนียนออกมาเป็นเมฆแบบนี้เลย โอ้ยสมกับสาธุสาธุครับหลวงปู่คุ้มครอง